สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูชมพูอีกครั้งนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูจะมาต่อจากเนื้อหาเดิมค่ะ นั่นก็คือเรื่องตัวอักษรไทยค่ะ ตัวชี้วัดสำหรับตัวอักษรไทยนะคะ สามารถบอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทยได้ อ่านออกเสียงคำ อธิบายความหมายของคำ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และเขียนสะกดคำ และบอกความหมายได้ค่ะ เราจะมาเริ่มฝึกอ่านกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มฝึกอ่านคำศัพท์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงประกอบด้วยพยัญชนะอะไรบ้างนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะ พยัญชนะตัวแรกนะคะที่อยู่ในกลุ่มอักษรสูงได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ อักษรสูงมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ เรามาเริ่มฝึกอ่านคำศัพท์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงกันค่ะ คำแรกนะคะ ระหว่างที่อ่านให้นักเรียนชี้ตามไปด้วยนะคะ ฝึกอ่านชี้ไปออกเสียงไปให้ถูกต้องค่ะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ไข่ขาว ขอ ไอ ไข ไม้เอก ไข่ ขอ อา วอ ขาว ไข่ขาว คำต่อมาค่ะ แข็ง ขัน คำนี้ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ คำนี้อ่านว่าแข็ง ไม่ใช่แข็งนะคะ แข็ง ขัน ขอ แอะ งอ แข็ง ขอ ไม้อานอากาศ นอ ขัน แข็ง ขัน แข็งขัน คำนี้แปลว่า ขยัน เอาจริงเอาจัง นะคะ ครูจะให้นักเรียนอ่านสะกดคำตามรูปที่เห็นนะคะ ต่อมาค่ะ หอม หวน หอ อม หอม หอ อัว นอ หวน หอม หวน ฉะ ฉาน ฉอ อะ ฉะ ฉอ อา นอ ฉาน ฉะ ฉาน ถือ สา ถอ อือ ถือ สอ อา สา ถือ สา ผ่องใส ผอ องอ ผอง ไม้เอก ผ่อง สอ ไอ ใส ผ่องใส ฝ่าฝืน ฝอ อา ฝา ไม้เอก ฝ่า ฝอ อือ นอ ฝืน ฝ่าฝืน ศีสะ สอ อี รอ สี สอ อะ สะ ศีสะ สะสม สออะสะ สอโอมอสม สะสม เสียหาย สอ เอีย เสีย หอ อายอ หาย เสียหาย ผ ผายผอม ผออายอผาย ไม้เอกผาย ผออมอผอม ผายผอม ฝากขาย ฝออากอฝาก ขออายอขาย ฝากขาย นักเรียนลองฝึกอ่านกันไปนะคะ ฝึกอ่านฝึกสะกดค่ะ ต่อมาค่ะ คำศัพท์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะ อักษรกลางจะมีด้วยกันทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ ตัวแรกนะคะ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ เรามาเริ่มฝึกอ่านคำศัพท์ ที่อยู่ในพยัญชนะกลุ่มอักษรกลางค่ะ กวยจับ คำนี้อ่านให้ชัดเจนนะคะ เขียนให้ถูกต้องด้วย คำนี้อ่านว่ากวยจับ กออัวยอกวย จอ ไม่หันอากาศ บอจับ ไม้ตรี จับ กวย จับ เป็นชื่ออาหารนะคะ เจื้อย แจ้ว จอ เอือ ยอ เจือย ไม่โท เจื้อย จอ แอ วอ แจว ไม่โท แจ้ว เจื้อย แจ้ว โดดเด่น ดอ โอ ดอ โดด ดอ เอ นอ เดน ไม้เอก เด่น โดดเด่น ดักแด้ ดอ ไม้หันอากาศ กอ ดัก ดอ แอ แด ไม้โท แด้ ดักแด้ เบิกบาน บอ เออ กอ เบิก บอ อานอ บาน เบิกบาน เบียด เบียน บอ เอีย ดอ เบียด บอ เอีย นอ เบียน เบียด เบียน ปกป้อง ปอโอกอปก ปอองอปอง ไม้โท ป้อง ปกป้อง ปัจจุบัน ปอไม้หันอากาศ จอปัด จออุจุ บอไม้หันอากาศ นอบัน ปัจจุบัน ตะกอน ตออะตะ กออนอกอน ตะกอน อุดม ออุอุ ดอโอมอดม อุดม อิ่มเอิบ ออิมออิม ไม้เอกอิ่ม อเออบอเอิบ อิ่มเอิบ ใบเตย บอไอใบ ตอเออยอเตย ใบเตย คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง คุณครูจะใช้สีฟ้านะคะ สีฟ้าก็คือพยัญชนะต้นค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำจะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ เรามาทบทวนกันนะคะ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอทง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูกค่ะ เรามาฝึกอ่านคำศัพท์ที่มีที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำกันค่ะ ตัวสีฟ้าก็คือแทนด้วยพยัญชนะต้นที่อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มค่ะ ละคร ลออะละ คอรอคอน ละคร คุณครูจะให้นักเรียนสะกดตามรูปที่เห็นนะคะ รูปร่าง รออูปอรูป รออางอราง ไม้เอก ร่าง รูปร่าง คะน้า คออะคะ นออานา ไม้โทนะ คะน้า ฟูมไฟ ฟออูมอฟูม ฟออายอไฟ ฟูมไฟ ทดแทน ทอโอดอทด ทอแอนอแทน ทดแทน พวกพ้อง พออัวกอพวก พอองอพอง ไม้โท พ้อง พวกพ้อง งัวเงีย อ งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย ชีวิต ชออีชี วออิตอวิต ชีวิต ธงชาติ ทอโองอธง ชออาตออิ ชาติ ธงชาติ มุ่งมั่น มออุงอมุง ไม้เอก มุ่ง มอไม้หันอากาศ นอมัน ไม้เอก มั่น มุ่งมั่น ชนชาติ ชอโอนอชน ชออาตออิชาติ ธง ชนชาติ รถยนต์ รอโอถอรถ ยอโอนอยนต์ ตอทันตคาต รถยนต์ ฝึกอ่านออกเสียงกันได้นะคะ แล้วก็ให้ชี้ไปด้วยขณะที่อ่านค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของคำกันค่ะ นักเรียนดูนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าแข็งขัน หมายถึงความขยันนะคะ ไม่ย่อท้อเอาจริงเอาจังต่อการทำงาน และยังหมายถึงการมีกำลังมากด้วยค่ะ ต่อมาคำว่างัวเงีย งัวเงียหมายถึงอาการของคนที่เพิ่งตื่นนอนนะคะ ยังคงมีอาการง่วงอยู่ ต่อมาค่ะ เจ้ยแจ้ว เจ้ยแจ้วหมายถึงเสียงไพเราะที่ทอดยาวติดต่อกันเรื่อยโดยไม่ขาดระยะค่ะ ต่อมาค่ะ ฉะฉาน หมายถึงการพูดชัดถ้อยชัดคำค่ะ พูดด้วยความมั่นใจ ต่อมาค่ะ ทดแทน หมายถึงการตอบแทนค่ะ เบียดเบียน หมายถึงทำให้เดือดร้อน พวกพ้อง หมายถึงญาติหรือเพื่อนฝูง คนที่เป็นพวกเดียวกับเรานะคะ ต่อมาค่ะ ฟูมฟาย หมายถึงอาการที่มีน้ำตาหนองหน้าค่ะ ต่อมาค่ะ มุ่งมั่น มุ่งมั่นหมายถึงความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะคะ และสุดท้ายสะสม หมายถึงการรวบรวมให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะ ดูภาพนะคะ แล้วก็เราฝึกอ่านประโยคในขณะที่อ่านให้นักเรียนชี้ตามคำศัพท์ไปด้วยนะคะ เด็กๆช่วยกันทำงานอย่างแข็งขัน เราควรพูดจาให้ฉะฉาน เมื่ออยู่ในที่ชุมชน ลองฝึกอ่านกันดูนะคะ อ่านไปชี้ไปจะทำให้เราอ่านหนังสือได้คล่องขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ น้องร้องไห้ฟูมฟาย นกร้องเจื้อยแจ้วตอนเช้า ลูกที่ดีต้องทดแทนพระคุณพ่อแม่ ทุกคนต้องมีความมุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนลองฝึกการอ่านเป็นประโยคดูนะคะ ต่อมาค่ะ การแยกส่วนประกอบของคำ คุณครูเคยสอนนักเรียนเกี่ยวกับการแยกส่วนประกอบของคำไปแล้ว ทีนี้เรามาทบทวนดูนะคะ อันนี้จะเป็นความรู้เดิมตั้งแต่ตอนเราเรียนป หนึ่ง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะ การแยกส่วนประกอบของคำนะคะคำศัพท์หรือพยางค์จะเกิดจากการที่นำเอาอักษรไทยมาผสมกันนะคะโดยการใช้พยัญชนะสระตัวสะกดและวรรณยุกต์ทำให้เกิดเป็นคำขึ้นมาค่ะ ซึ่งคำหรือพยางค์อาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแรกนะคะ คำว่าใบเราจะใช้องค์ประกอบคำสองส่วนนะคะก็คือพยัญชนะต้น กับสระค่ะ นักเรียนดูนะคะคำว่าใบ ใบพยัญชนะต้นของคำว่าใบก็คือบอใบไม้ และสระของคำว่าใบก็คือสระไอค่ะนี่คือส่วนประกอบของคำที่มีสองส่วนนะคะก็คือมีพยัญชนะต้นกับสระค่ะ ต่อมาค่ะ พยัญชนะ บวกกับสระและก็วรรณยุกต์นะคะเช่นคำว่าห้า ห้า หอหีบเป็นพยัญชนะต้นค่ะ สระก็คือสระอานะคะแล้วก็มีวรรณยุกต์ก็คือไม้โทค่ะนี่คือการแยกองค์ประกอบคำที่มีสามส่วนนะคะ ต่อมาค่ะ องค์ประกอบคำสามส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือพยัญชนะสระและตัวสะกดค่ะเช่นคำว่าแกง คำว่าแกง กอไก่จะเป็นพยัญชนะต้น สระก็คือสระแอนะคะ ส่วนตัวสะกดก็คืององูค่ะ ต่อมาค่ะพยัญชนะสระตัวสะกดและวรรณยุกต์นะคะเช่นคำว่าอิ่ม พยัญชนะต้นของคำว่าอิ่มก็คือออ่างค่ะ สระของคำว่าอิ่มก็คือสระอิ ตัวสะกดก็คือมอม้านะคะและมีวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบทดสอบกันดูนะคะเพื่อทบทวนความรู้ที่เราเรียนไปในหน่วยเรื่องอักษรไทยค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบเพื่อประเมินประเมินผลตัวชี้วัดนี้นะคะตัวชี้วัดก็คือบอกและเขียนพยัญชนะสระวรรณยุกต์และเลขไทยได้ค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบนี้กันเลยค่ะ คำชี้แจงก่อนทำแบบทดสอบนะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนทำลงในสมุดถ้าไม่มี สมุดที่คุณครูแจกให้ก็คือให้ทำลงในสมุดที่มีที่บ้านนะคะ ให้เริ่มต้นด้วยการเขียนวันที่ค่ะวิชาภาษาไทยคุณครูขอให้นักเรียนใช้ตัวเลขไทยนะคะ ต่อมาค่ะให้อ่านคำสั่งให้เข้าใจก่อนลงมือทำ และข้อที่สาม ให้เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดย้ำว่าเต็มบรรทัดนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ไว้บรรทัดสุดท้ายค่ะ ในกรณีที่เขียนจนบรรทัดสุดท้ายไม่พอไว้สำหรับเขียนชื่อนะคะ ถ้ากิจกรรมสิ้นสุดแค่บรรทัดสุดท้ายแล้วไม่มีพื้นที่ให้เขียนชื่อ ก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังไม่เสร็จในหนึ่งหน้าแล้วไปต่อหน้าใหม่ ต้องขึ้นหน้าใหม่ ให้นักเรียนเขียนชื่อไว้ที่บรรทัดสุดท้ายค่ะ และสุดท้ายการส่งการบ้านนะคะ ให้ส่งลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนค่ะ ในการทำแบบทดสอบให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง เขียนพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอักษรกลาง หนึ่งตัว ตัวอะไรก็ได้ค่ะ คำถามหนึ่งบรรทัดและคำตอบหนึ่งบรรทัดนะคะ ข้อที่สอง ให้เขียนพยัญชนะที่อยู่ในหมู่เดียวกับสอเสือ เราต้องไปดูว่าสอเสืออยู่ในกลุ่มอักษรใด แล้วก็ไปเลือกพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับสอเสือมาเขียนหนึ่งตัวค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม พอพานเป็นอักษรต่ำเหมือนกับพยัญชนะตัวใด ให้ยกตัวอย่างพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำเหมือนกับพอพานมาแค่หนึ่งตัวนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ให้นักเรียนแยกองค์ประกอบของคำต่อไปนี้ ข้อสี่จะมีทั้งหมด หก ข้อย่อยนะคะ ก็คือจะมีหกคำศัพท์ให้แยกองค์ประกอบส่วนประกอบของคำนะคะ เช่นคำว่าแพง แพงพยัญชนะต้นคือตัวอะไร ก็ให้เขียนออกมาเป็นตัวพยัญชนะ สระคือตัวอะไร ตัวสะกดคือตัวอะไร และก็มีวรรณยุกต์หรือไม่ ถ้าไม่มีวรรณยุกต์ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายเด็ดไว้นะคะ เสีย พยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ใส่เครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายแดดค่ะ วรรณยุกต์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ปรากฏรูปวรรณยุกต์ก็ให้ใส่เครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายแดดนะคะ ไม้ พยัญชนะต้น สระ ตัวสะกดมีไหม วรรณยุกต์มีไหม ให้เราสังเกตดูให้ดีนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยสามารถสอบถามได้ในกลุ่ม ไลน์ นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบหน่วยการเรียนรู้เรื่องอักษรไทยเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ